สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านครับเข้าสู่ MEGA We Care Podcast กันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพ ที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อยู่กับผมเป็นประจำครับ โอ๊ตจักรพัชระบุรณบุตรครับ podcaster ของ MEGA We Care ครับ สำหรับเรื่องราวเนื้อหาสาระนะครับในพอดแคสต์ตอนนี้ครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของ 3 ภัยสุขภาพดวงตาของคนไทยในยุคปัจจุบันครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าในปัจจุบันนี้นะฮะคนส่วนใหญ่ อาจจะไม่เคยได้มีโอกาสนั่งนับจำนวนชั่วโมงครับในแต่ละวันที่แต่ละคนเนี่ยต้องใช้สายตาทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สายตาทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับการแชทการเล่นสมาร์ทโฟนนะครับการอยู่บนสื่อสังคมออนไลน์ผ่านโทรศัพท์เนี่ยรวมทั้งการดูโทรทัศน์ นะฮะ ซึ่งพฤติกรรมที่ผมยกตัวอย่างมานะครับก็3พฤติกรรมหลักๆของคนไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้เกิดภัยสุขภาพดวงตาที่เรียกว่าอาการตาแห้งตาล้าและโรคจอประสาทตาเสื่อมครับ จากสถิติครับพบว่าคนทำงานครับคุณผู้ฟังเป็นกลุ่มคน ที่พบความผิดปกตินะครับกับดวงตามากที่สุดแน่นอนเพราะว่าคนเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยแต่ละวันครับพวกเขาจะต้องใช้สายตาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ นะครับอยู่บนมือถือแท็บเล็ตนะครับ gadget ต่างๆเป็นเวลาหลายชั่วโมงนี่ยังไม่รวมการพักผ่อน นะครับด้วยการ ดูโทรทัศน์ดูซีรีส์ดู Netflix อีกนะ นั่นก็เหมือนกับว่าเป็นการใช้สายตาหนักไป โดยอัตโนมัติถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายก็ตามนะครับแต่ดวงตาเนี่ย ไม่ได้ผ่อนคลายนะครับไปตามกิจกรรมนั้นๆเราลองมารู้จักกันดูครับคุณผู้ฟังนะฮะเกี่ยวกับเจ้า3โรคที่ผมว่าไปนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่าเป็น2โรคกับอีก1อาการอาการแรกเลยนั่นก็คือตาล้าคุณผู้ฟัง นะครับตาล้าเป็นหนึ่งในภัยสุขภาพทางดวงตายอดฮิตเลยครับที่มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้สายตาอย่างหนักเช่นเดียวกับอาการตาแห้งหรือจอประสาทตาเสื่อมแต่ไม่เพียงแค่การใช้สายตาเท่านั้นนะครับ อาการตาล้าเนี่ยนะครับยังเกิดได้ในคนทำงานที่อยู่ท่ามกลางแสงจ้าเป็นเวลานานนะฮะหรือคนที่ใช้สายตาในที่มืดหรือแสงน้อยทำกิจกรรมต่างๆแต่ผมพูดมาถึงตอนนี้คุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะสะดุ้งก็ได้นะเพราะว่าชอบอ่านหนังสือนะครับในโคมไฟแสงสลัวๆนะครับหรือว่า ดูโทรทัศน์นะฮะดูซีรีส์นะครับ ดูหนังผีโดยเฉพาะหนังผีใช่ไหมมันจะต้องมีการสร้างบรรยากาศอาจจะปิดไฟมืดหมดเลยนะฮะเปิดแอร์นะฮะสบายๆนะครับแล้วก็ใช้สายตาเพ่งกับแสงสีฟ้าที่ผ่าน มาจากหน้าจอโทรทัศน์นั่นแหละครับคุณผู้ฟัง จะส่งผลให้เกิดอาการตาล้าได้นะครับรวมถึงการใช้สมาร์ทโฟนก็เช่นกัน นะฮะ โดยอาการของโรคตาล้าเนี่ยนะครับมันจะถูกแสดงออกมาในลักษณะของอาการปวดเบ้าตาคุณผู้ฟัง รู้สึกตาหนักนะครับดวงตามันมีความอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับตาพร่ามัวเฉียบพลัน มีอาการระคายเคืองตานะครับรวมทั้งอาจจะมีอาการตาแห้งร่วมด้วย สุดท้ายแล้วน้ำตาไหลแสบตาตาแดงแล้วก็มองเห็นไม่ชัด การป้องกันหรือว่าการบรรเทาอาการตาล้าแน่นอนก็อาจจะปิด โทรทัศน์นะครับ เลิกอ่านหนังสือซะนะฮะหลับตานะครับหรือไม่ก็นอนหลับไปเลยอันนี้ช่วยได้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วอาการต่างๆที่ผมบอกไปเกี่ยวกับเรื่องของตาล้าเนี่ยอาจจะดูไม่รุนแรงสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากเป็นบ่อยๆคุณผู้ฟังนะครับมันจะส่งผล ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆครับนะฮะโดยเฉพาะระบบการมองเห็นมันจะเป็นการกระตุ้น นะครับให้เกิดความผิดปกติในระบบการมองเห็นแล้วก็จะเสี่ยงต่อเรื่องของการปวดหัวเรื้อรังด้วยนะครับส่วนโรคนะครับเรื่องของโรคบ้างนะฮะนั่นก็คือโรคตาแห้งคุณผู้ฟังโอ้โหนี่เป็นกันเยอะเลยเพื่อนผมเนี่ยเป็นกันโอ้โหหลายสิบคนโดยเฉพาะคนที่ทำงานในห้องแอร์นั่งหน้าทำงานบนหน้าจอเป็นประจำเป็นตาแห้งกันทั้งนั้นแหละหนุ่มสาวออฟฟิศสมัยนี้นะครับอาการตาแห้งคุณผู้ฟังเป็นอาการของดวงตานะครับที่มีปริมาณน้ำตามาหล่อเลี้ยงเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นกับดวงตาเนี่ยไม่เพียงพอจริงๆแล้วอาการตาแห้งเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับเรื่องของอายุก็สำคัญนะครับโดยเฉพาะ บรรดา คุณผู้หญิงนะครับที่มีอายุมากๆนะครับอยู่ในช่วงของวัยทองวัยหมดประจำเดือนเนี่ยก็เสี่ยงอาการตาล้าตาแห้งได้เหมือนกันนะครับแต่นะครับในยุคนี้เนี่ยสาเหตุหลักๆมาจากการใช้สายตาล้วนๆครับผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนโทรศัพท์เป็นเวลานานๆเช่นเดียวกับอาการตาล้าเลยนะฮะเรื่องของการตาแห้งเนี่ยพูดถึงเรื่องของอาการตาแห้งกันบ้างนะครับมันจะรู้สึกระคายเคืองตานะครับอยู่ตลอดเวลาเหมือน มีเศษผงอยู่ในดวงตานะครับคันตาแสบตาน้ำตาไหลตาพร่ามัวมองไม่ชัดนะครับแล้วจะหนักขึ้นครับถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศเย็นแล้วก็แห้ง นะครับเช่นในห้องแอร์หรือว่าโดนลมนะครับอาการแสบตาก็จะ เป็นได้รุนแรงมากกว่าปกติเป็นได้ง่ายมากกว่าปกตินะครับทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณผู้ฟังกำลังเสี่ยงกับโรคตาแห้งอยู่ครับซึ่ง ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษานะครับมันก็จะเรื้อรังแล้วก็จะมีโอกาสปวดหัวเป็นประจำเวียนหัวเป็นประจำนะครับเป็นไมเกรนแล้วที่ร้ายแรงกว่านั้นนะครับหากเรื้อรังไปนานๆนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและที่สำคัญที่สุดเลยครับนั่นก็คือ มีโอกาสที่จะลุกลามเป็นโรคตาที่ร้ายแรงกว่านี้ได้ นะครับโรคตาที่ร้ายแรงกว่านี้นะครับที่มีจุดเริ่มต้นมาจากตาแห้งเนี่ยนะครับนั่นก็คือนะครับหนึ่งในนั้นต้องบอกหนึ่งในนั้นนั่นก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมครับจอประสาทตาเสื่อมนี่ก็คือมีจุดเริ่มต้นมาจาก โรคตาแห้งได้เช่นกัน นะครับ เรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อมครับถือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบการมองเห็นครับซึ่งเกิดขึ้นจากความผิดปกติครับบริเวณจุดกลางนะครับรับภาพของจอประสาทตานะฮะเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่สามารถสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรได้ครับ ในอดีตครับต้องบอกแบบนี้ว่าโรคดังกล่าวเนี่ย เกิดขึ้นนะครับกับผู้สูงอายุที่มีอายุ50ปีขึ้นไปโดยส่วนใหญ่นะเนื่องจากจอประสาทตาเสื่อมมันจะเสื่อมตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นแต่ในปัจจุบันคุณผู้ฟังไอ้เจ้าโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้กับ คนที่มีอายุน้อยๆได้เช่นกันโดยเฉพาะคนทำงานที่ใช้สายตาอย่างหนักอยู่ตลอดเวลาที่ชอบใช้สายตาในที่มืดไม่ยอมพักนะครับ ผ่านแสงสีฟ้ามองจอคอมพิวเตอร์จอโทรศัพท์โทรทัศน์อะไร เยอะๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นจอประสาทตาได้ไม่ต้องรอให้ถึงอายุ50ปีโดยอาการของโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะครับมันก็จะแสดงอาการในลักษณะที่ว่ามองเห็นภาพบิดเบี้ยวนะครับ มองเส้นตรงก็จะกลายเป็นเส้นคดๆเคี้ยวๆไปมองไม่เห็นส่วนกลางของภาพการมองแต่ละครั้งการมองแต่ละอย่างหรือวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้การเพ่งมากขึ้นนะครับใช้แสงรอบตัวมากยิ่งขึ้นนั่นก็เป็นสัญญาณของอาการโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับ ปัจจุบันนะครับเขาก็มี การรักษาอยู่หลากหลายวิธีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก่อนที่เราจะไปรักษาเนี่ยคุณผู้ฟัง เราสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ชะลอนะครับเรื่องของการเกิดโรคตาต่างๆนะครับโดยเฉพาะตาล้าตาแห้งแล้วก็จอประสาทตาเสื่อมอย่างที่ผมบอกไป3โรคนี้ได้อย่างง่ายๆเลยคุณผู้ฟัง นะครับลองมาดูกันว่าเราจะสามารถ ป้องกันแล้วก็ชะลอการเกิดโรคเกี่ยวกับตาทั้ง3โรคนี้ได้อย่างไรนะครับ วิธีแรกครับ นะครับที่คุณหมอเขาแนะนำเลยนั่นก็คือหมั่นพักสายตาเป็นระยะครับโดยใช้กฎ20 20 20มันเป็นเทคนิคการใช้เขาเรียกว่าเทคนิคให้สายตาได้พักจากหน้าจอครับ นะสมมุติว่าเราทำงานไปสัก20นาทีนะครับเราก็พัก นะครับ20แรกนะ20ต่อมาก็คือ มองออกไปในระยะ 20 ฟุตนะครับหรือประมาณสัก 6 เมตร 6-7 เมตรนี่แหละนะครับหรือไกลกว่านั้นก็ได้นะฮะนั่นคือ 20 ที่2นะครับและ 20 ที่ 3 ก็คือใช้เวลามองไปเนี่ยนะครับประมาณสัก 20 วินาทีครับมองไปไกลๆนะครับละสายตาจากหน้าจอละสายตาจากโทรศัพท์ละสายตาจากโทรทัศน์นะแล้วก็ใช้กฎ 20-20 นะฮะ ส่วนวิธีต่อมาคนที่อยู่หน้าจอเป็นประจำครับ จะต้องปรับแสงสว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ให้มีแสงจ้ามากจนเกินไปซึ่งผมเชื่อว่า ทำได้ง่ายๆเพราะว่าคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันทุกเครื่องครับเขาจะมีโหมดนะครับที่สามารถปรับลดแสงบริเวณหน้าจอไม่ให้สว่างมากเกินไปอยู่แล้ว นะฮะซึ่งการปรับการสว่างความสว่างของหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ อาจจะต้องคำนึงถึงแสงสว่างที่อยู่รอบตัวนะครับในจุดที่เราทำงานอยู่ด้วยนะครับอย่าไปให้ความสำคัญกับการปรับแสงหน้าจอเพียงอย่างเดียวนะเพราะว่าการปรับแสงหน้าจอให้พอดีกับสายตาเนี่ยต้องใช้ความสว่างแวดล้อมประกอบไปด้วยวิธีที่3ครับที่จะช่วยชะลอแล้วก็ ป้องกันนะครับโรคตา3โรคที่ผมบอกไปเนี่ยนั่นก็คือควรนั่งครับปรับท่าทางในการนั่งให้มีระยะห่างจากจอคอมพิวเตอร์กับดวงตาพอสมควรนะครับ ระยะห่างที่ว่านี้นั่นก็คือประมาณ 20-50 เซนติเมตรจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องคำนึงก่อนที่จะปรับแสงสว่างหน้าจอซะอีกนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ระยะนะครับการมองเห็นของเราว่าแสงสว่างแค่นี้โอเคไหมระยะห่างแค่นี้โอเคไหมแล้วก็ควรที่จะให้อยู่จุดกึ่งกลางของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ให้จุดดังกล่าวเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับสายตานะครับนั่นก็ จะเป็น ท่าทางการนั่งระยะห่างการนั่งที่ดูแล้วเหมาะสมที่สุดซึ่งมันจะมีข้อดีตรงนี้ครับคือมันจะช่วยให้สายตาเนี่ยไม่ต้องเพ่งมากจนเกินไป นะฮะ ข้อต่อมานั่นก็คือระหว่างที่เราใช้สายตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับการใช้สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยควรที่จะต้องนะครับมีสติอยู่ตลอดเวลาด้วยการกระพริบตาบ่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาครับป้องกันภาวะตาแห้งแล้วก็อาการระคายเคืองข้อต่อมานะครับ เรื่องของการใช้ยาหยอดตาครับอันนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะคุณผู้ฟังนะครับถึงแม้ว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะแนะนำให้ผู้ที่มีอาการตาล้าตาแห้งเนี่ยนะครับใช้ยาหยอดตานะเมื่อรู้สึกว่าดวงตาเนี่ยนะครับมันไม่ชุ่มชื้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์ด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณผู้ฟังจะเดินออกไปนะฮะซื้อได้เลยไปบอกที่ร้านนะฮะถึงแม้จะมีเภสัชกรก็ตามนะครับควรจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำแนะนำในการรักษาแล้วก็ดูแลดวงตาอย่างถูกวิธีด้วยโอเคถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็คงอาจจะต้องไปบอกความต้องการนะครับหน้าร้านขายยากับเภสัชกรแหละนะครับก็ลองปรึกษาเภสัชกรดูก็ได้นะครับเป็นเบื้องต้นก่อนที่บอกว่าควรจะต้องอยู่ในความดูแลแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต้องให้คำปรึกษาเนี่ยนั่นก็คือเพราะยาหยอดตาบางชนิดครับมันจะมีส่วนประกอบของสเตียรอยด์อยู่ด้วย นะครับซึ่งจะส่งผลเสียต่อดวงตาได้อันนี้สำคัญนะคุณผู้ฟังวิธีต่อมานะฮะ เรื่องของการใช้แว่นตากรองแสงครับ ไอ้เจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับบริเวณที่มันส่งผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถที่จะทะลุทะลวงเข้าสู่ตาเราได้โดยตรงนะถึงแม้ว่าเราจะปรับแสงอะไรก็ตามนะฮะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้สวมแว่นตานะครับที่มีเลนส์สำหรับกรองแสงสีฟ้านะฮะลองไปที่ร้านตัดแว่นดูได้เลยคุณผู้ฟังคนขายจะแนะนำเลยนะครับ ว่าใช้สายตา เยอะไหมนะครับทำงานอะไรจ้องจอบ่อยไหมจ้องจอนานไหมนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะแนะนำให้ตัดแว่นที่มีเลนส์นะครับสามารถกรองแสงสีฟ้าได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมว่าน่าจะ ไม่เสียสตางค์อะไรเยอะแยะมากมายแหละเพราะว่า มันเริ่มเป็นที่นิยมแล้วนะเรื่องของเลนส์ที่มันเหมาะสำหรับคนที่ ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นประจำนะครับแต่พอรู้สึกสบายตาแล้วไม่ใช่คุณผู้ฟังจะ เขาเรียกว่านั่งทำงานกันแบบยาวๆชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะก็ควรที่จะต้องวกกลับไปที่ข้อแรกเหมือนเดิมนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการใช้กฎ20 20 20นะครับมันก็จะช่วย save ดวงตาเราได้นะฮะ แล้วก็ข้อต่อมานะครับเมื่อสักครู่นี้สำหรับคนที่ทำงาน ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆใช่ไหมที่สวมแว่นกรองแสงสีฟ้าแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ทำงานหน้าจอเท่านั้นนะคุณผู้ฟัง การสวมแว่นกันแดดครับเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดจ้าก็สำคัญเช่นเดียวกันในการช่วยบรรเทาช่วยลดช่วยปกป้องดวงตาจากโรคตาแห้งตาลาและก็จอประสาทตาเสื่อม นะครับเพราะไม่ใช่แค่แสงสีฟ้าครับที่จะทำร้ายดวงตาของเรา แสงอัลตราไวโอเลตหรือแสง UV ในแสงแดดนี่แหละนะครับถ้าแสงชนิดนี้มากระทบกับดวงตามากเกินไปก็ส่งผลกับดวงตาได้เช่นกัน นะครับยิ่งในประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะครับ12 เดือนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย เราเจอแดดไปซะช่วง หน้าหนาวก็มีแดดนะครับช่วงหน้าร้อนไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอาจจะมีหน้าฝนสัก 3-4 เดือนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปราศจากแดดจะไม่มีแดดนะครับเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะฮะดังนั้นคนที่ทำงานกลางแจ้งคุณผู้ฟังนะครับเช่นพนักงานขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์ต่างๆตำรวจจราจรคนขับรถขับแกร็บขับแท็กซี่นะครับขับรถสาธารณะต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะต้องสวมแว่นกันแดดอยู่ตลอดเวลาด้วยเพื่อเป็นการถนอมดวงตา ข้อต่อมาในการช่วยบรรเทาแล้วก็ชะลอไม่ให้เกิดโรคเกี่ยวกับดวงตานะครับอันนี้สำคัญเลย เรื่องของการงดสูบบุหรี่ครับงงหลายๆคนอาจจะงงผมพูดข้อนี้มานะฮะ ความเชื่อที่ว่าการสูบบุหรี่เนี่ยจะไม่ดีเฉพาะแค่ปอดแล้วก็ระบบทางเดินหายใจเท่านั้นอาจจะต้องถูกเปลี่ยนความเชื่อนี้นะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่ารู้ไหมสารพิษในบุหรี่ครับก็เป็นตัวการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วก็อาการตาแห้งได้เช่นกัน เนื่องจากอะไรเนื่องจากในบุหรี่ครับมันจะมีสารพิษโอ้โหมากมาย นะฮะเป็นโลหะหนักนะครับเป็นสารพิษโลหะหนักที่ถูกส่งผ่านเข้าทางเส้นเลือดนะเวลาเราสูบบุหรี่เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะถูกผ่านเส้นเลือด ทั่วร่างกาย บริเวณดวงตาก็เช่นเดียวกันครับเมื่อดวงตาเนี่ยได้รับสารพิษจากควันบุหรี่เป็นเวลานานนะครับก็เสี่ยงทำให้การมองเห็นเนี่ยผิดปกติการมองเห็นลดลงนะครับเสี่ยงกับอาการตาบอดได้ครับอันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เท่านั้นนะครับการสูบบุหรี่เนี่ยยังทำให้หลอดเลือดนะครับ ที่เลี้ยงดวงตาเนี่ยตีบเล็กลง พูดง่ายๆเลือดไม่ไหลเวียนก็มีผลต่อดวงตาเช่นเดียวกัน อันนี้สำคัญอีกเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของการหมั่นตรวจเช็คสายตากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับถึงแม้ว่าเราจะปฏิบัติทุกข้อที่กล่าวมาทำมายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างน้อยปีละครั้งคุณผู้ฟังขอร้องเลยนะครับไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบ้างให้เขาตรวจเช็คสุขภาพดวงตาหน่อยนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้สายตาเยอะๆใช้สายตาหนักๆเนี่ยนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันครับป้องกันอะไรรู้ไหมป้องกันโรคอื่นๆครับที่ไม่ใช่ตาล้าตาแห้งหรือจอประสาทตาเสื่อม อาจจะมีโรคอื่นๆแฝงมาก็ได้นะครับก็ถือว่าไปเช็คสุขภาพกันสักหน่อยอย่างน้อยๆก็ปีละครั้งเดียวนะครับข้อสุดท้ายคุณผู้ฟังอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะการรับประทานอาหารนะครับการได้รับสารอาหารบางชนิดครับ สามารถที่จะ ดูแลและป้องกันโรคที่เกี่ยวกับดวงตาได้ครับดังนั้น ต้องมีอย่างเพียงพอในร่างกายนะครับสารอาหารที่ว่านั่นก็คือวิตามินซีวิตามินอ e, เบต้าแคโรทีนโอเมก้า3ธาตุสังกะสีธาตุทองแดงนะครับแร่ธาตุนะแร่ธาตุสังกะสีแร่ธาตุทองแดง พวกนี้ครับมีประโยชน์เกี่ยวเรื่องของการชะลอความเสื่อมได้เลยโดยเฉพาะโรคจอประสาทตาเสื่อมบำรุงสายตานะครับใช้สายตาหนักๆเนี่ยนะครับสารอาหารเหล่านี้ช่วยได้ นะครับโดยเราสามารถรับมาจากอาหารธรรมชาติครับ นะอย่างเช่นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่ราสเบอร์รี่นะครับบิลเบอร์รี่ต่างๆนะฮะผักใบเขียวผักบุ้งผักคะน้านะครับรวมทั้งไข่แครอทฟักทอง นะครับอะโวคาโดถั่วอัลมอนด์แล้วก็ปลาครับที่มีไขมันดีในปริมาณสูงอย่างเช่นปลาแซลมอนก็ได้เพราะว่าปลาแซลมอนมีโอเมก้า3นะครับโอเมก้า3เนี่ยเป็นสารอาหารชนิดหนึ่งครับที่ทำให้ดวงตาชุ่มชื้นลดอาการตาแห้งได้ นะฮะอันนี้ก็เป็น10ข้อคุณผู้ฟังที่ จะช่วยชะลอการเกิดโรคตาตาล้าตาแห้งนะครับจอประสาทตาเสื่อมนะไม่ใช่แค่ชะลอนะยังช่วยป้องกันได้ด้วยนะครับก็นำไปปฏิบัติกันได้นะฮะ ขอให้คุณฟังทุกคนครับมี สุขภาพดวงตาที่ดีแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับกับ MEGA We Care Podcast ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mega We care.